จากดราม่าการจัดงานขาวดำที่ภาคอีสานที่ใครๆก็บอกว่านอกจากจะสูญเสียคนที่รักแล้วก็ยังต้องเสียเงินเป็นหนี้ในการจัดงานเลี้ยงแขกเลี้ยงคนที่มาในงานเมื่อเกิดการสูญเสียคนในหมู่บ้านชาวบ้านก็จะมาไหว้ขอขมาศพหลังจากนั้นก็จะร่วมทำบุญทำทานกับเจ้าภาพบางงานอาจจะคนน้อยหรือบางงานที่ผู้เสียชีวิตมีคนที่รู้จักมากมายแขกก็จะเยอะหน่อยแต่เหตุการณ์การสูญเสียแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือแบบไม่หวังสิ่งตอบแทนจะเหนื่อยทั้งกายและใจก็จะส่งผลดีกับเราและเป็นกำลังใจให้กับเจ้าภาพแต่หนึ่งตำบลต้องมีหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งหมู่บ้านก็ต้องมีหนึ่งคนอย่างยายบัวยายบัวเป็นคนที่ชอบไปทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานขาวดำงานบุญงานบวชงานแต่งและแผนกที่ยายบัวต้องเข้าไปดูแลก็คือแผนกแม่ครัวเพราะนอกจากจะกินอิ่มแล้วยายบัวแกก็ชอบตักห่อกลับบ้านและตักห่อกลับแต่ละทีคือแกสามารถอยู่ได้เป็นเดือนๆถึงแม้เจ้าภาพในแต่ละงานจะรู้ว่ายายบัวเป็นคนนิสัยยังไงก็ไม่มีใครถือสายายบัวเพราะคิดว่าแกก็มาช่วยงานเหมือนกันแม้กระทั่งงานแต่งของหนุ่มสาวในหมู่บ้านแม้จะไม่มีใครเชิญยายบัวแกก็ต้องไปร่วมงานและก็ต้องเข้าไปที่ครัวเหมือนทุกงานและยายบัวก็จะตักเอาข้าวปลาอาหารห่อกลับบ้านเหมือนเช่นเคยจนบางทีเจ้าภาพก็เอื่อมละอากับพฤติกรรมของยายบัวและพากันตั้งฉายาให้กับยายบัวว่ายายบัวผู้ชอบห่อนอกจากแกจะห่อให้กับตัวเองแล้วแกยังเอากลับไปฝากพี่ฝากน้องฝากญาติที่บ้านอีกต่างหากคนที่ไม่ได้มาร่วมงานแล้วถ้ามีคนประเภทยายบัวอยู่สักสี่ห้าคนในงานในการจัดงานนั้นๆข้าวปลาอาหารและเครื่องดื่มคงไม่เพียงพอสำหรับการต้อนรับแขกแน่นอนและในงานบวชของลูกชายตาเฉิมยายบัวแกก็ได้ไปร่วมงานและเช่นเคยข้าวของอาหารเต็มไม้เต็มมือยายบัวและยายบัวก็ได้มาเก็บเหรียญกัลปพฤกษ์หรือเหรียญโปรยทานของนาคในขบวนแห่นาคด้วย
ชา บะ หรือ มี เพราะ แม้ ยาย แต่ และ และ
<laughs> เก็บได้มาเยอะเลยแหละมีตังจ่ายค่าไฟแล้วเว้ยและนี่ก็คือตู้เย็นที่บ้านของยายบัวที่แกไปมาแต่ละงานจนกระทั่งเมื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมาเกิดขึ้นกับตัวยายบัวบ้างเมื่อสามีของยายบัวได้เสียชีวิตโรคชรา
จน ด้วย โอ้โหแต่แกแกไม่น่าเลย
ด้วยพฤติกรรมที่ยายบัวแกชอบห่อเวลาที่ไปร่วมงานจึงกลัวคนอื่นมาห่อของของแกกลับบ้านบ้างแกจึงได้ลงมากำกับงานครัวด้วยตัวเองงานนี้ห้ามผู้ใดห่อของกลับบ้านเด้อโอ้ยยายบัวใครเขาจะไปห่อของกลับบ้านงานขาวดำกันล่ะเขาก็มาช่วยอย่างเต็มใจนั่นแหละคนในหมู่บ้านเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือกันยายแดงแกกล่าวใครจะไปเหมือนแกล่ะไปงานไหนๆก็ชอบห่อทั้งที่เจ้าภาพเขาก็ให้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านมาอยู่แล้วเพื่อเป็นการขอบคุณแต่แกเองนั่นแหละที่ไม่พอยังไปตักเอาเพิ่มแล้วก็ตักเผื่อญาติพี่น้องที่ไม่ได้ไปร่วมงานอีกอันนี้ฉันพูดแทนคนในหมู่บ้านก็แล้วกันนะยายบัวยายบัวรู้สึกเศร้าเพราะรู้แล้วว่าการจัดงานแต่ละทีและยิ่งเป็นงานขาวดำแบบนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมากๆและหลังจากงานของสามียายบัวยายบัวแกก็ได้ไปช่วยงานทุกคนเหมือนเดิมแต่ยายบัวเปลี่ยนไปมากยายบัวช่วยงานเจ้า
แก ทั้ง ใน